รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คฤหาสน์หลังใหญ่ขนาดนี้โดนจับเข้าไปด้วยเจ้าหนี้ของแต๋วเนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลยว่ะ
ฉันมีหลักฐานที่จะทำให้งานแต่งมันต้องยกเลิกไปเลย
ไม่ต้องเป็นห่วงนี่หรอก นี่แค่ไปกับผู้ชาย ไม่ได้ไปตายที่ไหนซะหน่อย
ตลกเหรอ
ด้วยพลังในหัวใจ
อย่าทำอะไรเขาค่ะปล่อย
มีเรื่องอะไรกันเนี่ย
คุณพ่อ คุณพรคุณพรกลับมาแล้ว
อยู่ๆจะเอาเพื่อนผู้ชายมาอยู่ร่วมบ้านไม่ได้
เพื่อนหนูเขาเป็นผู้หญิงค่ะ ชีวิตของฉันไม่มีคุณค่าเลยอะ
นี่มันพล็อตละครหรือเปล่าเนี่ย
อยากเจอคนที่คิดว่าจริงใจอยากเจอสักคนเข้ามาค้นข้างในใจไปทางไหนดีไม่เจอสักทีไม่เคยเจอสักคนคนที่เขานั้นโดนใจ ข้างเธอก็ยังดูว่างนี่ยังไม่มีเจ้าของใช่ไหม แกล้งมองเพื่อให้เธอสนใจเธอเองก็ไม่รู้ตัวสักที ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันว่างอยู่ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารักหวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง
และนี่ก็คือเรื่องราวมหากาพย์ที่กูเจอมาในวันนี้ กูก็เลยรับสายพวกมึงไม่ได้ไง
เชี่ย นี่ซีรีส์เกาหลีปะเนี่ย มึงได้เข้าไปอยู่ในบ้านเขา แล้วแถมมึงยังได้ใกล้ชิดเขาอีก นี่ตอนจบเนี่ยมึงจะหักมุมไปรักกับแต๋วเอ้ยแต้มปะวะ
รักบ้ารักบออะไรอ่ะกูไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันอยู่ห้องข้าง นี่มึงถ้าเกิดว่าพรมาถามนะ ไม่ว่าจะถามอะไรก็ตามมึงบอกไม่รู้อย่างเดียว โอเคนะเข้าใจไหม เดี๋ยวที่เหลือกูจัดการเอง
เออแล้วนี่ มึงจะไปช่วยแต๋ว แต้มเขาทำไมวะ ก็ในเมื่อภารกิจของมึงเนี่ยคือพาพรหนีออกจากที่นี่ไม่ใช่หรอ
มึงจำที่กูเคยเล่าให้มึงฟังได้ไหม ว่าเราต้องรีบทำภารกิจให้สำเร็จเร็วที่สุด เพราะพ่อกูบอกมาว่ามันมีบริษัทคู่แข่งเนี่ย ที่กำลังจ้องจะเอา PJ Apartment อยู่เหมือนกัน พ่อแต้มเนี่ย เขาเป็นเจ้าของบริษัทอสังหาเหมือนกัน ซึ่งกูสงสัยนะว่าอาจจะเป็นเขาเนี่ยแหละที่เป็นคู่แข่งพ่อกู กูก็เลยคิดว่ากูจะสืบดู ถ้าเกิดว่าใช่จริงๆเนี่ย กูก็ต้องติดตามความเคลื่อนไหวเขาไว้เผื่อว่าเขามีแผนการอะไรกูจะได้ถือไพ่เหนือกว่า
เพื่อนกูฉลาดนะเนี่ย
แล้วใครเขาจะโง่เหมือนมึงอะ
ว่ากูอีกแล้วนะ
แล้วไอ้วานอยู่ไหนอะ ปกติต้องมาช่วยกูด่ามึงแล้วเนี่ย
นี่ไง
อยู่ครับ แต่ไม่มีอารมณ์
มันเป็นอะไรของมันวะน่ะ
นอยแดกภารกิจพังพินาศ นี่วันนี้นะมันเพิ่งโดนพี่ทิพย์ไล่ตะเพิดเป็นหมูเป็นหมามาเนี่ย
เอ้า เฮ้ย แค่นี้ก่อนนะ มันมีคนปีนห้องกูอะ มึงเป็นใครเข้ามาในห้องกูทำไมฮะออกมาเดี๋ยวนี้ มึงเป็นใครฮะ เอ้า เธอมาทำอะไรเนี่ย แล้วก็ไม่บอกปล่อยให้ล็อกอยู่ตั้งนาน ใครจะไปคิดอะ ว่าเธอนี่จะแต่งตัวเป็นบอดี้การ์ดอะไรเงี้ยโอ้
นี่นายเปิดโอกาสให้ฉันบอกหรือไงอะฮะ ฉันเข้ามาถึงนายก็ชาร์จฉันแล้วเนี่ย
ใครจะไปคิดว่าผู้หญิงอย่างคุณหนูเฌอแตมเขาจะปีนระเบียงมาเข้าห้องผู้ชายแบบนี้ ถามจริงคิดอะไรกับฉันไหมเนี่ย
ยังจะมาพูดเล่นอีกแต่งตัวเสร็จหรือยังฮะ
เสร็จแล้ว
ใส่นี้ด้วย
แน่ใจนะว่าจะ work ดูสภาพเธอแต่งตัวเนี่ย เหมือนเด็กยืมชุดพ่อมาใส่ ใครเห็นก็รู้ว่าปลอม
มืดมืดขนาดนั้นอะมองจากไกลๆอะมันดูไม่ออกหรอกเราก็แค่ต้องเดินเนียนๆแล้วก็รีบออกทางหลังบ้านให้เร็วที่สุด ขอให้โชคเข้าข้างเราเถอะ
ไปไปไป ไป เอา รออะไรอ่ะ รอเลิกอ่ะ ไปดิ
อ่ะ
เฝ้ากันเต็มเลย จะออกไปยังไงวะเนี่ย
นี่ไง ฉันถึงต้องให้นายใส่ชุดบอดี้การ์ดเนี่ย นายไปล่อให้หน่อยสิแล้วเดี๋ยวฉันจะได้หนีไป
แล้วฉันอ่ะ
เออเอาหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปก่อน
เฮ้ยพวกนายอะ ยืนทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ เห็นว่า คุณหนูเขา ลับๆล่อๆอยู่ตรงหน้าบ้านอะ ไปดูกันสิ ยังไม่ไปอีกเหรอ เดี๋ยวเขาก็หนีไปก่อนนะเว้ยเฮ้ย ตามมาตามมาตามมาวิ่งตามมาเลยเร็ว พวกเรา
เฮ้ย มึงจะไปไหน เขาไปหน้าบ้านกันหมดตามเขาไปสิ ฮึบ เดี๋ยว เสื้อผ้ามึงเนี่ยดูหลวมไปนะไปตัดใหม่ซะ ไม่สมกับเป็นบริการเจ้าสัวเลย แต่สมกับเป็นคุณหนูมากกว่านะครับ
เฮ้ยพวกเดียวกันเฮ้ยพวกเดียวกันมาจับกันทำไมเนี่ยเฮ้ย ไอ้บอมจำกูไม่ได้เหรอไอ้บอม
ผมรู้จักลูกน้องของผมทุกคนนะครับคุณหนูจู่ๆโผล่มาสองคนย่องไปย่องมาใส่หมวกตอนกลางคืนแบบนี้ มันมีพิรุธนะครับ และที่สำคัญ เสื้อข้างในของพวกเราเนี่ย มันเชิ้ตขาวครับคุณหนู ทำการบ้านนิดนึงครับ
ปล่อยเขาค่ะ พี่เคนคะ ปล่อยแตมไปเถอะนะคะ ช่วยแตมเถอะค่ะนะคะ
คุณหนูครับ ผมขัดคำสั่งนายไม่ได้จริงๆนะครับ คืนห้องเถอะครับ
ก็ได้ค่ะ ไป
คุณหนูครับ ห้องอยู่ทางนี้ครับ
ค่ะ
หนูชายารีบกินอะไรขนาดนั้นนะจ๊ะ กินมูมามแบบเนี้ยไม่สมกับเป็นสาวเมืองฝรั่งเศสเลยนะคะคุณ
<laughs> คงจะหิวอะนะ <laughs> แถวบ้านผมเขาเรียกอดอยากอะ <laughs>
เยี่ย
อะ เดี๋ยว เมื่อกี้ เสียงหนูชายาอุทานเหรอ ทำไมอุทานอย่างนี้ล่ะไม่สมกับเป็นสาวฝรั่งเศสเลยนะเนี่ย
นั่นสิจ๊ะ นี่ถ้าได้ยินแต่เสียงเนี่ยนึกว่าเสียงผู้ชายเลยนะ
พอดีว่ามันเป็น คำอุทานแบบสไตล์ฝรั่งเศสตอนใต้อะค่ะติดมาจากตอนอยู่ที่นู่นคือ เมื่อกี้ที่พูดเนี่ย มันพูดว่า เชียดาคำพองฟอง
อ่ะ
ตะเถนตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อคุณพระช่วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
รีบเก็บสิเก็บเลย <laughs> โอ้ย
อืม
ล่วงเหมือนกันนะคะ โอ้ยสงสารจริงๆ
อืม
กินให้มันเนียนหน่อยได้ไหมฮะ เมื่อกี้ก็กินเร็วทานยังเสียงแมนอีกอย่าอุทานแบบนี้อีกนะ
ไอ้ก็พ่อเธอเขาจ้องแบบอยากจะกินหัวกันอย่างนั้นน่ะ อึดอัดนะสิ
ก็ไม่รู้แหละก็ไม่ต้องกินเร็วไหมฮะ ก็ต้องกินแบบ
ฮะทำอะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย
โอ้โอ้
อ้าว
อ๋อโอ้ เออ
พอดีเก็บซ่อมเมื่อกี้แล้วซ่อมทิ่มมือนะคะ
ใช่ค่ะส้มจิ้มชายาค่ะ ดูมือหน่อยสิ
โอ้ยค่ะเจ็บค่ะ
งั้นไปทำแผลกันดีกว่าเนาะไป
ฮะอ๋อเอ้ย
ไป ทำแผลกันเถอะ ขอตัวนะคะ ไปโอ้ยเจ็บไหมเนี่ย
อืมอะไร เก็บซ่อมยังไงให้ซ่อมจิ้มมือได้
ไหนเขาสองคนบอกว่าเขาสนิทกันไงคะคุณ แต่เท่าที่เน่เห็นเน่รู้สึกว่าหนูชายาเขาดูเกรงๆหนูแตมยังไงก็ไม่รู้นะคะ
อ๋อ
Makeover ไง ถ้านาย acting เป็นสาวได้ไม่เนียนเนี่ย นายก็ต้องประโคมภายนอกให้เป็นสาวสะพรั่ง ถอดเสื้อออก
ไม่เอา
ทาดา
ไม่มีทางใส่แน่นอนไม่เอา
ไม่ได้นะยังไงนายก็ต้องใส่เราต้องทำให้เนียนที่สุดนายจะไม่ใส่ไม่ได้
ไม่ใส่
มาทีละข้างมา
ไม่ใส่
เอาแขนมาจะอายอะไรจะปิดอะไรหรอกมันก็มีกันแค่เราเนี่ยเร็ว
ไม่เอา
ฉันก็ขอเหมือนกันนี่มันต้องติดตะขอ มาแถบมานี่
แค่นี้ก็พอมั้ง
แน่นนิดนึงนะ มันต้องติดตะขอ อ่ะนี่แหละ
ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
เออ <laughs> ใช่สิเราต้องทำให้เนียนที่สุด นายนี่ก็ซ่อนรูปเหมือนกันนะเนี่ย จัดทรงให้มันสวยๆสิลองดู ใส่บิด ฉันว่ามันไม่ work เลยอะเดี๋ยวฉันให้พี่หน่อยมาช่วยดีกว่า
หลังจากที่คุณหน่อยได้ทำการแปลงโฉม เราไปพบกับสาวงามท่านนี้กันดีกว่าจ้ะ ชายาไทยแลนด์ <laughs> โอเค โอเค pose หน่อย pose pose
ท่าไหนนะพี่
pose นิ้วไม่ต้องเอาเข้าไปในจมูกสิชายก็
ยากนะเนี่ย
เป็นไงคะ คลาสที่หนึ่งจริตผ่านบุคลิกภาพผ่าน
มันต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอครับ เป็นเก้งเนี่ย
เหนื่อยอะไรกัน หน่อยเป็นมาทั้งชีวิตเนี่ยหน่อยยังไม่เคยเหนื่อยเลย อย่าเพิ่งรีบเหนื่อยสิคะเนี่ยหน่อยเพิ่งเริ่ม
ต้องทำอะไรอีกเนี่ย
คลาสที่สองจริตเพื่อนสาว หน่อยสังเกตเห็นนะว่าเวลาชายกับคุณหนูอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2เนี่ยชอบเขินกันทำตัวห่างเหินแล้วใครก็จะไปเชื่อเขาว่านี่คือเพื่อนหญิงพลังหญิงอ่ะมันต้องสนิทสนมกัน5 4 3 2 action อุ้ย โอ้ยตามชายาปวดชิงช่องจังเลยอ่ะไปห้องน้ำเป็นเพื่อนชายาหน่อยสิ
อ้าว ได้สิเอ้ยแปมจะไปเติมหน้าอยู่พอดีเลยอะไป
ไปค่ะ แบบนี้5 4 3 2 action
อุ้ยชายา ปวดฉี่ พาไปเข้าห้องน้ำหน่อยสิ
ควงแขนเลยอ้าวควงแขนเลยจ้ะอ้าดี
อุ้ย ชายาปวดฉี่ จำจ๋าช่วยพาไปเข้าห้องน้ำหน่อยสิ
อ๋อ ได้สิ ไป แตมจะไปเติมหน้าอยู่พอดีเลย
อ่ะ
ไอ้ นี่อะไรกันคะ นี่มันคู่รักเลสเบี้ยนหรือเพื่อนหญิงพลังหญิงกันแน่คะ อาหรืออาหรืออาหรือว่าอาหรือคิดอะไรกันเป้าเอ่ย
อุ้ยไม่มีไม่มี
ใช่ใช่
พูดอะไรเนี่ย บ้าไม่ค่ะ จะไปคิดอะไรล่ะคะ
น่ารักจังเลยอ่ะ ไม่ได้นะคะเอาใหม่ค่ะ
อยากเจอคนที่คิดว่าจริงใจอยากเจอสักคนเข้ามาค้นข้างในใจไปทางไหนดีไม่เจอสักทีไม่เคยเจอสักคนคนที่เขานั้นโดนใจ พอเจอคนที่คิดว่าตรงใจก็ไปไม่เป็นใจฉันต้องทำไงแกล้งไปถามทางก็ดูเล่นใหญ่ก็ไม่รู้ว่าเธอมีเจ้าของหรือยังไง ข้างเธอก็ยังรู้
ดูไอ้ชายา นั่งอาซาเป็นคอมบิ๊กไบค์อย่างเงี้ย มันจะเป็นกระเทยได้ยังไงเนี่ย
พ่อม่อง พ่อใกล้ม่องแล้ว
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจ